สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานคือเก่าครับวันนี้ พาพี่พี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามครับราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับพี่น้องหางัวงามไปเลี้ยงใส่ปีใหม่ครับพี่น้อง อาหมดเสียเวลาทักทายกับน้องแอดได้เลยครับผมน้องแอดสวัสดีครับ
ครับครับพี่สวัสดีครับ
หนาวบ่
หนาวแห้งครับพี่
<laughs> หนาวแห้งครับไม่รุ่นกันหนาวครับพี่น้องวันนี้
บุรีรัมย์หนาวครับ
ง่วงหดจังน้อยนะครับเพราะว่าหนาวอากาศเย็น สิบสามถึงสิบสี่ องศาครับอ่ะสำหรับพิกัดนะครับวันนี้พบกันอยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับบ้านหนองกับตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
เอาน้องแอดฝากเบอร์โทรพี่น้องนะครับผม
อ่าศูนย์หกหนึ่งสองสองแปดหนึ่งหกเก้าห้าครับพี่
ครับผม ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้เนาะ
แม่นครับ
การรับประกันการขนส่งเป็นยังไงครับผม
ก็อ่ารับประกันเดือนหนึ่งครับพี่ค่าทก
รับประกันยาวนานหนึ่งเดือนเนาะ
ค่าทกค่าถอนโครงสุดมลูกออกรับประกันทองครับ
ครับรับประกันท้อง
ตัวใด ตัวใดคือว่ารับประกันทองคือแต่พี่
มีคลิปวิดีโอการตรวจทุกตัว
อ่า ถ้าบ่มั่นใจกับตัวใดครับผม
ครับผมการขนส่งครับผม
ส่งส่งฟรีร้อยห้าสิบโลครับพี่
ส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกเนาะ
ครับแล้วก็รับจ้างรับส่งนะครับ
มีรถขนส่งพร้อมพี่น้องผู้ใดอยากขนใหญ่ทุกอย่าง
ครับ แม่นครับ
ใหญ่ได้ทุกอย่างครับพี่น้อง
แม่นส่งเบิดเลยพี่
<laughs> หนีกิกหนีเมียก็ได้เบิดเนาะแอดว่า
แม่นครับ
อ่ะบ่เสียเวลาครับขออนุญาตเป็นตัวแรกแหกหมาเลยครับพี่น้องมื้อนี้ชมกันไปยาวๆเอาพอพันธุ์เลยเนาะ
ครับเอาเอา เอาพ่อพันธุ์ก่อนเลยครับพี่ ครับพ่อพันธุ์เลยครับ
อ่าผู้ใดต้องการพอพันธุ์ อ่าพอคุ้มฝูง
แม่นครับ
แดงๆแบบนี้ตัวนี้ลูกไผครับผม
อันนี้หกแปดครับพี่
เค เอฟ หกแปด อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตัวนี้ ไอ้สิบเก้าเดือนครับพี่
สิบเก้าเดือนเนาะ เค เอฟ
กำลังหัด
กำลังหัดพี่น้องเอาเอาหัดตะหน่อยแบบนี้แหละครับพี่น้องนอกต่างๆแบบนี้ไข่ดำสองใบเนาะอ่าลึงปลายดำ
กำลัง
อ่าลึงปลายดำครับพี่น้องสูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยห้าสิบสองครับพี่
สูงร้อยห้าสิบสองครับ เค เอฟ หกแปด สูงร้อยห้าสิบสองหน้าตาหล่อๆอ่ะนี่สีดีครับพี่น้อง ใครต้องการพอพันธุ์พอคุ้มฝูงครับ อ่าเอาหรือว่าเอาไปจับสัตว์ที่คอกก็ได้ครับพี่น้องลำตัวใหญ่ยาวดี อ่านี่ หล่อๆครับ
ลำลำโตงามเลยพี่เป็นสี่เหลี่ยมไหม
เอ่อลำตัวมันสี่เหลี่ยมครับมันมันมันสมส่วนเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ แม่นสมส่วน
อ่ะพี่น้องนี่สูงร้อยห้าสิบสองครับพี่น้อง
ครับ
ลูกเคหกแปดอายุ
แม่นครับ
อ่า จักเดือนหรอสิบเก้าเดือนเนาะ
แม่นครับสิบเก้าเดือน
ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไปอยู่สี่หมื่นหกครับพี่
สี่หมื่นหกพันบาทครับพี่น้องนี่อนาคตพอพันเลยครับพี่น้องนี่เอาไปเป็นพอพันพอคุ้มฟุ้งได้
ครับ
อ่ะนี่ อ่านี่ครับหน้าตาหล่อๆ อ่าแผ่นหลังกว้างๆแบบนี้ครับพี่น้องสูงร้อยห้าสิบสองยังสูงได้อีกหลายนะครับพี่น้องเพราะว่า
แม่นครับ โอ้ ได้หลายครับ
อายุแค่ สิบปีปีกว่าๆเนาะ
แม่นครับพี่
ปีกว่าๆครับสิบแปดสิบเก้าเดือนครับ อ่ะสี่หมื่นหกพันบาทครับหางลามสวยโอ้หางงามครับพี่น้องหางลาบดินเลย โคนหางใหญ่ๆ สี่หมื่นหกพันบาทครับผู้ใดต้องการพอพันพอคุ้มฝูงครับต่อได้นะครับผู้สาวโทรมายังได้ลดหลายนะครับ ตัวต่อไป
เอ้ย <coughs> ครับแม่สาวเลยครับพี่ไกลเลย
เอาแม่สาวครับพี่น้องได้แม่งวบผูไปแล้วเอาแม่สาวไปหนังหนาๆสาว
ครับ
อายุก็สิประมาณปีเนาะ
ครับ ปีหนึ่งครับพี่ตัวนี้
หนึ่งปีสูงประมาณร้อย สามสิบบวกบวกครับ
ครับ
อ่าแข้งขาหนา อ่าเบิ่งข้อครับพี่น้องหนังหนาดี
อันนี้คนมันหนาวซื้อนะครับมันเลยเป็น
คนหนาวพี่น้องวันนี้ไทยตะเศร้าครับ อ่าสูงร้อยสามสิบเนาะ
ครับ
บวกบวกครับเป็นเครื่องดำเครื่องโบ๊ทนะครับ อ่าตำหนิไม่มีครับ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
นี่เปิดยี่สิบสี่ครับพี่
สองหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องตัวเมียสาวแข้งขาดีนะครับ
ครับ
อ่านี่เรื่องดีครับ สองหมื่นสี่พันบาทต่อรองได้ครับพี่น้อง
ครับ
เอาตัวต่อไป อันนี้ผู้หรือแม่นี่
อันนี้แม่ครับพี่
แม่คือกัน
ครับ
โอ้ตัวนี้ใส่ใหญ่เลยครับพี่น้องเป็นแม่หัวโลนพร้อมเนาะ
หัวโลนครับผม
อันนี้เพิ่นเฮ็ดเขาหรือว่าธรรมชาติครับตัวนี้
นายเฮ็ดเขาครับพี่
หนาเฮ็ดเขาเนาะ
ครับ
เป็นแม่สาวสูงยาวสูงร้อยสี่สิบ ตัวนี้ร้อยสามสิบครับ
ตัวนี้มีสี่สิบสองสี่สิบสามอ่ะพี่
ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะร้อยสี่สิบสองสี่สิบสามเนาะ
แม่น อันนี้ผสมครับผสมแล้ว
โอ้ผสมแล้ว
แม่นครับ
โอ้ผสมเรียบร้อยครับเป็นแม่สาวหัวโลนครับผสมเรียบร้อย
ได้ยี่สิบมือครับพี่ผสม
สูงร้อยสี่สิบสองทับโตทับหลอดตัวนี้
ทับหลอดครับทับฮุตตันครับพี่
ทับหลอดเนาะ ทับพ่อพ่อเด
ฮุตตัน ฮุตตันครับพี่
ฮุตตันเก้าเก้าเก้าเนาะ
ครับ
อ่ะแข้งขาดีครับ อ่ะเนาะนี่อ่ะพี่น้องหน้าตาเป็นแม่สาว
ครับ
ผสมให้แล้วครับฮุตตัน อ่า ตัวนี้เปิดราคาเป็นเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสองครับพี่
สามหมื่นสองพันบาทครับพี่น้อง
อ๋อ ครับ
อ่าแม่นี่ครับแม่สาวหัวโลนครับพี่น้องสาวแข้งขาใหญ่ๆครับสูงร้อยสี่สิบสองสี่สิบสาม ผสมฮุตตันไว้เรียบร้อยจักมือครับตัวนี้
ได้ยี่สิบสามหมื่นครับพี่
ยี่สิบกว่ามือแล้วพี่น้องผ่านรอบแล้วอ๋อพี่น้องบ่แสดงอาการโอกาสติดสูงนะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้งัวสาวผสมแล้วครับงามๆแบบนี้ครับทำเขาเรียบร้อย
ครับผ่านรอบแล้ว
ราคาอยู่ที่ สามหมื่น ห้องไว้เท่าไหร่ก็
สามหมื่นสองครับพี่
สามหมื่นสองครับพี่น้องอันนี้คืองัวสาวผสมให้เรียบร้อยครับทำเขาให้เรียบร้อยด้วย อ่าแม่หัวโลนครับแข้งขาดีไม่มีตำหนินะครับ อ่ะดูเล็บครับ อ่ะหรือว่าพี่น้องอยากได้ยกชุดยกคอกนะครับพี่น้องกับราคาพิเศษเลยครับพี่น้องราคาคุยกันได้ครับพี่น้อง สามหมื่นสองครับกุ๊กงัวสาวผสมให้โอกาสติดสูงครับตัวนี้
ครับ
อ่า ตัวต่อไป
แม่ลูกครับพี่
โอ้เป็นแม่ลูกเนาะบัดนี้เนาะ
ครับแม่ลูกแม่ท้อง
แม่กระท้อง
ครับแม่ท้อง
นี่ลูกสาวที่นี่
แม่นครับ
ป้าลูกสาวคือแดงโบดดีแท้
ลูกสาวเจ็ดเดือน
ลูกสาวเจ็ดเดือน
แม่ท้องสี่เดือน
เป็นลูกผู้ใด
อันนี้โบหูไว้พี่
ครับ บ่มีข้อมูลเนาะ
ครับ แต่แม่ท้องสติงเล่ครับผม
แม่ท้องสติงเล่
ครับ
สี่เดือน
สี่เดือน
ลูกสาวเจ็ดเดือน
แม่นครับ
อ่ะพี่น้องเบิ่งลูกสาวใจลูกดีแห้งนะครับพี่น้องลูกสาวนี่เป็นสี อ่าแดงโบ๊ทนะครับเครื่องดำเนาะเครื่องตัวนี้เนาะ
เครื่องดำพี่
เครื่องดำครับพี่น้องเบิ่งแล้ว อ่ะ แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบเนาะ
สี่สิบบวกครับพี่
ประมาณร้อยสี่สิบบวกแม่ทองกับสติงเล่อันนี้ลูกแรกวะครับ
ลูกแรกครับพี่เต้
อ๋อแม่สดลูกสวยครับ เพราะว่าโคมนี่สุดคุ้มนะครับพี่น้องผู้ใดซื้อไป เป็นแม่หัวโล้นพร้อม ลูกสาวสิกะสิ เขาน้อยๆเนาะตอนนี้เนาะ
แม่มันมุ้ยเขาว่าผมมาหรือจังไหน
หรือว่าบ่มีเขากับบ่แน่ใจเนาะเพราะว่ามันบ่ทันเห็นนะครับ
เนาะ
แม่เป็นเครื่องอมแต่ว่าลูกสาว
โบด
อ่าเครื่องดำนะครับพี่น้อง ลูกสาวเจ็ดเดือนแล้วน่าจะสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกบวก แข้งขาดีไม่มีตำหนินะครับซื้อสองได้สามคมนี่เปิดไปอยู่ที่
สี่หมื่นสองครับพี่
สี่หมื่นสองพันบาท
ครับ
ถือตัวละสองหมื่นนิดๆอันนี้คือราคาห้องนะครับพี่น้องต่อได้อีกแล้วก็ส่งฟรี อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล แรกครับ ส่งได้ทั่วไทย โอ้สุดคุ้มครับพี่น้องโคมนี่บ่ต้องลุ้นเลยครับพี่น้องนี่เอาไปลุ้นตัวนี้ทองครับเพราะว่ามันได้ลูกแล้วตัวหนึ่ง นะซื้อสองได้สามเลยครับพี่น้องนี่สวยๆเลย อ่ะนี่อะไรตัวนี้ไปน้อย นี่ครับเออเห็นตัวนี้ครับพี่น้องเบิ่งความสีใจลูกแดงครับแดงแน่ครับตัวนี้ สี่หมื่นสองพันบาทตำหนิไม่มี อ่าต่อรองได้อีกเนาะ
แม่นครับผม
อ่าพี่น้องสี่หมื่นสอง สามหมื่นสองครับเป็นแม่สาวตัวนี้สองหมื่นสี่ ตัวนี้พอพันครับสี่หมื่นหกครับ เอาตัวต่อไป อ้าวตัวต่อไปเอาแม่ลูกครับพี่น้องใจลูกรอรอ ลูกผู้หรือลูกแม่ล่ะนี่
ลูกแม่ครับพี่
โอ้มันคือหนาคือลูกผู้แท้
หนางามเลย
หนาคือลูกผู้ครับพี่น้องโอ้หนารอรอลูกไผครับตัวนี้
อันนี้ลูกไอ้ไอ้เจ็ดเก้าครับพี่
เจ็ดเก้า
ครับ
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับย่างหนาเลยครับพี่น้องเบิ่งการใจลูกครับเป็นแม่หัวโลนครับ อ่าสีนวลๆเอาแต่ว่าลูกนี่ย่างหนาจักเดือนแล้วครับลูกสาว
อันนี้ลูกสองเดือนกว่าครับพี่
ลูกสองเดือนกว่าใบหลอดมีเนาะ
จะขอ แม่นครับจะขอสามเดือน
ลูกแรกเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
อ่าพี่น้องเบิ่งลูกครับพี่น้องเพราะว่ามันงัวปูที่แรกครับเบิ่งครับหนาแห้งครับตัวนี้โอ้ แข้งขาไหมพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งถ่ายก่อนหนาบ่
งามคักงามคัก
งามคักเล่นบ่
แม่งามครับ
เวลาพี่น้องถ่ายบักหนา
หนาครับงัวตัวนี้งามเลยแหละ
ย่างหนายืนงาม เวลาโค่นหางครับอ่าโอ้ยลูกไหม เบิ่งแม่ครับแม่นี่สูงร้อยเท่าไรครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบสองครับพี่ร้อยสี่สิบสองครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบสองเป็นลูกแรกลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าโอ้ยางหนาครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ แม่นครับ
นี่ ตันตันเลยเนาะ
แม่นครับ
อ่าตำหนิไม่มี ดูทีอ่ะโอ้มักสะออนตะลูกนี่แหละครับพี่น้อง
ข้อหนังข้อเพิ่นครับ
<laughs> เนาะ ครบนี่เปิดไปเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นหกครับพี่
สี่หมื่นหกพันบาท
หกพันบาทครับ
ถือตัวละสองหมื่นกว่าบาทสองหมื่นสามอันนี้คือราคาก่อนต่อครับพี่น้อง
แม่น
อ่ะเบิ่งเบิ่งลูกครับพี่น้อง ว้าเบิ่งหลังแผ่นหลังแตกๆเลย
เลี้ยงอีกจักหน่อยก็ได้ทุนคืนแล้วครับพี่
เออพี่น้องนี่ แม่ที่ใจลูกงามๆแบบนี้ครับพี่น้องแล้วก็ให้แต่ว่าน้ำนมลูกดีนะครับพี่น้องตัวนี้
ครับ นมแม่ดี
เบิ่งเนี่ย เออน้ำนมแม่ครับพี่น้องเบิ่งลูกไหม โอ้สวรรค์ลูกครับพี่น้องสี่หมื่นหก ถึงตัวละสองหมื่นกว่าบาทแม่ก็สดครับได้ลูกแรก อ่ะราคาต่อรองได้อีกเนาะ
แม่ครับต่อรองได้
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี
ครับ
ก็ร้อยห้าสิบโล ก็สูสีกับทั่วอีสานแล้วครับพี่น้อง
แม่ครับ
กันบ่ไกลกันไปก็ส่งได้ครับ ยืดหยุ่นกันได้ครับพี่น้องเกินสองร้อยโลก็ส่งฟรีได้ครับ
เนี่ยจะคุยกันครับผม
อ่านี่คุยกันราคาตรงลง ลงกันได้ก็ส่งฟรีได้ครับ อ่ะพี่น้องเบิ่งแม่ลูกครับสี่หมื่นหกพันบาทกับนั่นนะ <laughs> เบิ่งข้อเนาะว้าข้อยังคือคักคือแน่แนวน้อง
แม่นครับ
เอาเบิ่งอีกกันนะแผ่นหลัง อ่ะพี่น้องเบิ่งเพื่อนโอ้ยน่ะเหลียวแต่น้ำกล่อง อ่าตัวต่อไปเลยครับผม อ่าผู้ใดมักสีเจ็บๆแบบนี้ครับแดงเข้ม เม็ดมะขามครับแม่หัวโลน สถานะคือท้อง กับไผครับตัวนี้
ท้องห้าเดือนแล้วพี่
ท้องห้าเดือน
กับช็อกโกแลตครับผม
ช็อกโกแลตความเอาสีกับเข้ม ตัวมันกับเข้มพี่น้องเจอช็อกโกแลตเข้าไปอีกเข้มครับท้องห้าเดือนเป็นท้องแรกบ่
ท้องแรกครับพี่ตัวนี้
ท้องแรกครับพี่น้องสูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบสามเลยพี่
สูงร้อยสี่สิบสองสี่สิบสามครับสาวท้องแรกกับช็อกโกแลตห้าเดือน
แม่น แม่น
อ่าประกันท้องประกันตำหนินะครับพี่น้องเพราะว่า
แม่นครับพี่บันทองวันนี้
วัวทุกตัวนะครับที่ประกันท้องก็จะมีคลิปวิดีโอการตรวจนะครับ พี่น้องอ่ะ นี่เบิ้งแผ่นหลังครับพี่น้องกว้างๆแบบนี้ครับ ปูสานอนเลยครับพี่น้องหนาครับนี่ตัวนี้
อ่า
สูงร้อยสี่สิบกว่าๆเนาะ
ครับ
ท้องห้าเดือนกับช็อกโกแลตตัวนี้เปิดราคาเป็นเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้อยู่สี่หมื่นเจ็ดครับพี่
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องอันนี้คือสาวท้องแรกครับดูโคนหาง อ่ะพี่น้องสี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องต่อรองได้ครับอ่ะหนาๆตันๆแบบนี้ตำนี้บ่มีเนาะ
บ่มีครับพี่
อ่ะหนาใหญ่เด้อครับพี่น้องนี่อ่ะ
ผมว่ามันตายให้ลูกงามครับแม่น
เนาะบ่ว่าสีมันดีเนาะ
ครับ มันโบดไหมครับพี่
เออโบดเต็มเลยครับพี่น้องสี่หมื่นเจ็ดนี่ต่อรองได้นะครับพี่น้องมีเงินเท่าไหร่ก็ลองโทรมาสอบถามอ่าน้องแอดเบิ่งครับพี่น้องต่อรองได้
แม่น โอ้สัตว์สมัยตะกี้จะว่าเจ็ดแปดหมื่นบ่ครับนี่แม่นี่
สวยๆเลย <laughs> มันโบดจัดเนาะ
อ่า
โบดลึกโบดเต็มพร้อม เอาตัวต่อไป
ครับอีแม่มาครับอีนี่
ตัวนี้ผู้ใดมาความสูงยาวครับ โอ้ร้อยห้าสิบกว่าหมดแล้วผมว่า
แม่นร้อยห้าสิบสามครับพี่
ร้อยห้าสิบสามสถานะคือทอง บ่ ทองกับไผครับตัวนี้
อะไรกันนะพี่
ตัวนี้ทองกับไผ
ทองหาเดือนครับพี่
ตัวนี้ทองห้าเดือนกับผู้ใด
มุดตันครับผม
ฮุตตันเก้าเก้าเก้าทับหนึ่งสูงร้อย
ครับ ทอง ทองที่สอง
ห้าสิบสาม ทองทองสองเนาะ
ขาวทองที่สอง
อ่ะพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ได้ความยาว แข้งขาใหญ่ได้อครับพี่น้องตัวนี้ อ่าเบิ้งถ่ายโอ้ใหญ่โคนหางครับ สูงร้อยห้าสิบสาม ท้องยี่เดือนแล้วครับแอดตัวนี้
ทองหาเดือนครับพี่
ท้องห้าเดือนเนาะกับไอ้ฮุตตันเต
ครับมุดตัน
อ่าตำนี้มีของไหนบ้างครับตัวนี้
บ่ครับพี่
อ่าผู้ใดมักใส่ใหญ่ๆแบบนี้ครับท้องฮุตตันห้าเดือนเปิดไปที่
สี่หมื่นสามห้าร้อยครับพี่
สี่หมื่นสามพันห้าร้อยครับกับวัวใส่ใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้องสูงร้อยห้าสิบบวกบวกครับ อ่ะประกันท้องประกันตำนี้ครับท้องห้าเดือน
ครับ
สี่หมื่นสามพัน ห้าร้อย
ครับ
เอาต่อได้อีกครับ
ใหญ่เลยครับนี่
สูงใหญ่สูงใหญ่พี่น้อง <laughs> อ่างใหญ่ดีแล้วก็ราคาก็ย่อมเย่าครับสี่หมื่นสามต่อรองได้ ส่งฟรีครับพี่น้อง ร้อยโลสองร้อยโลส่งได้เบิดครับ อ่าตัวต่อไป อ่าตัวต่อไปเอาเข้าสู่โหมดงัวสาวครับพี่น้องเอาสาวหน่อยหนาๆตันๆเลย อ่าตัวนี้ลูกไผครับ
อันนี้ลูกซีวายครับ
ซี วาย
เจ้าโชคหนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปด
ครับ
เนาะเจ้าโชคนะครับพี่น้องอู้หนาแห้งครับตัวนี้ อ่ะหนังหนาแข้งขาใหญ่ครับ หนอกตั้งๆแบบนี้ครับอายุประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ปีสองเดือนครับพี่
ประมาณปีสองเดือนเนาะ
แม่นครับ
สูงประมาณร้อยสามสิบ พี่น้อง
บวกครับผม
ร้อยสามสิบบวกบวกครับพี่น้องโคนหางใหญ่ๆหนาๆตันๆ
แม่นครับ
อ่ะเหมาะเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ครับเบิ่งความย่นครับ หนังข้อครับหนาๆใหญ่ๆตำนี้มีหม่องใดบ่
บอครับพี่บ่มีครับบ่มีครับ
บ่มีเนาะ ถ้าตัวใดบ่ได้แจ้งก็คือบ่มีนะครับพี่น้องอ่าหนาๆใหญ่ๆแบบนี้ เดี๋ยวเบิ่งฟังนี้กัน อ่านี่เบิ่งแข้งขาครับแข้งขาใหญ่ อ่าโอเคอ่าโอเคเออมามา เอออ่าเบิ่งฟังนี่ ตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
เอายิมหาไว้เลยครับพี่
สองหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องแม่บอกแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆครับเป็นแม่สาวครับหนังหนาๆย่นๆครับอ่ะสูงร้อย
แม่แม่น แม่ มันง้อมันง้องามแล้วบ่ออกเลยพี่
สามสิบบวกๆ <laughs> เปิดมาเดินถึงเจ้าของซื้อดอกครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้เราประกันความหนาครับ
แม่งามเลยพี่ง้อตัวนี้
ความหนาความยาวครับลำตัวยาวอ่ะแผ่นหลังกว้างๆครับ อ่ะเบิ่งข้อครับพี่น้องเบิ่งข้อ <laughs> หนานะครับสองหมื่นห้าครับพี่น้อง เอาต่อรองได้นะครับต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีอ่าร้อยห้าสิบกิโลตัวต่อไป อ่ะฟังนี่พี่น้องอันนี้แม่ลูกนะครับ อ่าฟังต่อไปตัวตัวนี้บ่
ใช่ครับ
โอ้ตัวนี้ก็หนาครับพี่น้องอ้วนดีครับตัวนี้ สาวน้อยครับนะสาวน้อยหนังหนาครับ เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยเนาะ
ครับ
อ่าพี่น้องทำเขาให้เรียบร้อยครับ หนาหนาตันๆเลยลูกไผ่ละครับตัวนี้
อันนี้ไม่รู้เลยพี่
ตัวนี้บ่รู้เนาะ
น่าจะลูกหลอดแล้วครับเรื่องหน้าตาเวียนน่ะ
เป็นลูกหลอดแต่ว่าเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยครับอายุก็น่าจะประมาณ อ่าแปดเก้าเดือนเนี่ยเนาะประมาณแปดเก้าเดือนสูงประมาณร้อยสามสิบครับ
ครับ
แต่ว่าแข้งขาใหญ่ด้วยครับพี่น้องโคมตัวนี้ อ่ะพี่น้องเบิ่งอ่าเป็นเครื่องดำโคนหางใหญ่ๆแบบนี้ ขนจะฟูจังน้อยนะครับพี่น้องเพราะว่าหนาว ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ยี่สองหมื่นสี่ครับพี่
สองหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องเอาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่ง
ครับ
ที่หนังหนาครับ ที่สำคัญเปิดเน็ตเขาให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องอ่านี่แผ่นหลัง สูงประมาณร้อยสามสิบ สองหมื่นสี่พันบาทต่อรองได้ครับอ่าหนาๆตันๆเลยตัวต่อไป
ครับแม่สาวครับ
เอาตัวนี้เนาะเอาแม่สาวอยู่ใกล้กัน อ่าสูง
คนลุก
สูงประมาณร้อยสามสิบห้าครับตัวนี้ อ่า เป็นแม่สาวอายุก็สิปี ปีขึ้นแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
แม่ ปีขึ้นครับผม
อ่าประมาณปีเศษๆครับสูงร้อยสามสิบบวกบวกสามสิบห้าบวกลบ
แม่นครับ
อ่าแข้งขาดีไม่มีตำหนิ เป็นเครื่องดำนะครับพี่น้องเป็นเครื่องโบสครับเครื่องดำ อ่ะ โอ้ง่วงก็สิหนาวกันเนาะวันนี้เนาะ
หนาวหนาว
เออทักเสือมันใส่แน่ผมว่า <laughs> มันหนาวตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้เปิดอยู่สองหมื่นสี่เพื่อนครับพี่
สองหมื่นสี่ทอกับตัวนี้นะครับพี่น้องเอาหน้าๆแบบนี้นะครับสองหมื่นสี่ต่อรองได้ส่งฟรี
แมนครับ
อ่า ร้อยโลสองร้อยโลส่งได้เบิดครับพี่น้องนี่สองหมื่นสี่ งัวสาว
มันโตดีมันโตดีครับแต่มันนี่มันหนาวสิมันเลยเบิ่งบ่อนี่ไหม
อ่า มันหนาวมันหนาวครับพี่น้องมื้อนี้หนาวแห้งอุณหภูมิลงสิบสาม สิบสี่องศาครับพี่น้องรักษาสุขภาพนี่เด้อครับผมอ่ะ
ขนมันเลยฟู
สองหมื่นสี่ ตัวนี้ก็สองหมื่นสี่ครับพี่น้องหนาๆแบบนี้ครับทำเขาให้เรียบร้อย อ่านี่ตำหนิไม่มีนะครับ อ่าตัวต่อไปเลยครับ ตัวต่อไปเอาพี่น้องหาของถือกันพี่น้องจักโตเอาสาวน้อยสำหรับผู้งบหน่อยครับอ่ะสาวน้อยแดงๆอ่าเครื่องโบดเนาะเครื่องดำพี่น้องสาวน้อยหนังหนาสีแดงเข้ม
แม่นครับพี่
อ่าอายุประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้ อายุกับสิประมาณประมาณสิบเดือนเนาะแต่ว่าหนังหนาพี่น้องอาจจะขาดน้ำเลี้ยงหน่อยเนาะ
สิบเดือนแล้วผมว่า ครับ
ไปคุ้นเอาครับพี่น้องนี่อ่านี่แขนขาดีตำนี้บ่มีนะครับเนาะ อ่านี่สูงประมาณหนึ่งร้อย อ่าประมาณร้อยสิบห้าครับสูงประมาณร้อยสิบห้า สำหรับผู้งบหน่อยครับอยากได้งัวสาวหน่อยไปเลี้ยงครับตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
หมื่นพันครับพี่
หนึ่งหมื่น หนึ่งพันบาท
ครับ
แหมของถือเลยครับพี่น้องหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทได้งัวแดงโบดครับแบบนี้ อ่ะ ต่อได้อีกว่านี่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันไหม
ตัวไหนนิดนิดนิดครับ
ต่อได้อีกนิดๆ <laughs> ต่อได้ครับพี่น้องหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับสำหรับผู้งบก็หลาย อ่านี่โอ้มันกินหญ้าดีเด้อพี่น้องหญ้าแห้งกระเล่ม ไปขุนเอาข้าวเดียวแหละครับแต่มีหญ้าหลายๆนี่
แม่น ราคาเนื้อครับโอ้จะว่า แปดพันอยู่บ่พี่ผมว่า
เออว่ายังไปขายเนื้อครับพี่น้องงัว
เออ
งัวสาวครับพี่น้องไปเลี้ยงไปขุนเอาสำหรับ
แต่มียาเนี่ยอ้วนเร็วเด้
อ้วนเร็วครับพี่น้องเมื่อนี้แต่หญ้าแห้งๆยังกินไหม มึง โอ้แต่ว่า เจ้าของเก่าสิขาดน้ำเลี้ยงหน่อยเนาะ
แม่นครับพี่
เออสิบ่ค่อยหาหญ้าหรือว่าสิลามลักเดียวเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทพี่น้องเอาไปเลี้ยงไปขุนเอาข้าวเดียว
ครับ
ตัวต่อไป
แล้วก็อนาคตพ่อพันธุ์ครับตัวนี้
เอานะคนพอพันเนาะบัดนี้เนาะเอาตัวไหนก่อนครับ
ครับ นั่นตัวนี้เลยครับพี่
เอาตัวใกล้ๆกันนี่
ครับ
อ่านี่ มื้อนี้งัวหนาวจังน้อยเด้อครับพี่น้อง <laughs> อากาศโล่งแห้ง ตัวนี้ลูกไผครับ
อันนี้ก็บ่รู้ครับพี่
บ่รู้บ่มีข้อมูลเนาะ
ครับแต่น่าจะเป็นลูกหลอดละพี่แน่เบิง
อ่า อ่า ก็สิลูกหลอดละครับพี่น้องเบิ่งท่าทางเบิ่งการใจพันธุกรรมมันละ
ครับ
แข้งขาใหญ่ครับสูงประมาณร้อย
เฮ้ย เงยหน้าเร็ว
ไอ้ประมาณร้อยสามสิบ สามสิบบวกบวกครับพี่น้อง
ครับ เงยหน้าขึ้น
อายุก็สิประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้อายุมันไอ้แปดเดือนครับพี่
ประมาณแปดเดือนอ่านี่หนังหนาพี่น้องไข่ดำ
ครับ
ใครที่กำลังมองหาอนาคตพ่อพันธุ์ครับนี่ แข้งขาดี อ่า สูงประมาณร้อยสามสิบบวกบวก ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับพอพัน
สองหมื่นครับพี่
สองหมื่นทวนเนี่ย
แมน
แม่งตัวบักใหญ่ครับพี่น้องตัวบักใหญ่นี่คือสองหมื่นนะครับพี่น้องเอ้า
มันคือบ่เงยหน้าวะ
เออไม่อยากเงยหน้า <laughs> มันอยากกิน
ไปเลย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวจูงให้พี่น้องเบิ้ง กินดีด้วยครับพี่น้องเนี่ยเอาไปขุนเอาข้าวเดียว สายขุนก็ได้พอพันก็ดีครับพี่น้องเอานี่เอาเงยหน้าลอยๆให้พี่น้องเบิ้งเนี่ย
แม่นครับ
อ่ะนี่ครับพี่น้องนี่ ตัวนี้เปิดราคาที่สองหมื่นบาทครับพี่น้อง
ครับสองหมื่น
สูงร้อยสามสิบบวกบวกครับ
สูงยาวเด้อพี่
อ่ะอ่ะนี่ อ่านี่ยืนงามแล้วครับพี่น้องนี่นี่ละ นี่ละงวดตัวสองหมื่นครับพี่น้องตัวใหญ่นะครับ สำหรับสายผูสายขุนหรือว่าพอพันธุ์ครับนี่อนาคตพอพันธุ์พอคุ้มฝูงได้ อ่านี่สองหมื่นนี่ต่อได้เนาะ
แม่นครับผม
โอ้ยก็รอดสองแล้ว
ตัวตัวใหญ่เด้อพี่ตัวจริงใหญ่ยาวเลย
งวดตัวใหญ่เลยพี่น้องเอานี่ผมทายเปรียบเทียบนี่กับคนให้พี่น้องเบิ้ง นี่ ตัวละสองหมื่นนี่สูงร้อยสามสิบนะครับ ราคาห้องนะครับสองหมื่น ต่อรองได้อีกส่งฟรีได้ครับพี่น้อง อ่านี่เป็นไข่ดำสองใบ อ่านี่ อ่านี่ครับพี่น้องไข่ดำสองใบลึงสี่สิบห้าองศา องศาดี อ่ะนอกตั้งๆแบบนี้แหละครับสองหมื่นบาทครับ อ่ะสายปูดสายขุนอนาคตพอพันธุ์ อ่าตัวต่อไป
ตัวตัวนี้เลยพี่
โอ้โอ้นี่ตีตัวหนึ่ง
ไก่เลย
เอาอันนี้ก็สายปูสายขุนเนาะ
ครับอันนี้ก็
เอาสำหรับผู้งบหลายครับอยากได้งัวปูไปขุน ว่าเป็นงัวสาวที่แรก <laughs> อายุก็สิพ่อปีไปตัวนี้
ปีแล้วครับปีกว่าแล้วเบื้องหน้าตาแล้ว
ประมาณปีเนาะประมาณปีปีกว่า
แก่แล้วครับตัวนั้น
โอ้เป็นงัวแก่เนาะ
ครับ
เป็นงัวปีกว่าแล้วครับ
ปี
สำหรับผู้ใด
กว่าสองปีแล้วมั้งผมว่า
อยากได้งัวผูไปขุนเนาะ
ครับ
อ่าสูงประมาณร้อย ยี่สิบห้าบวกบวกครับสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกบวก อ่ะเป็นงัวปูครับ อ่ะอาจจะขาดน้ำเลี้ยงนิดน้อยนะครับพี่น้องเป็นราคาเบาๆสำหรับเกษตรกร ผู้หัดเลี้ยงหรือว่าผู้เริ่มต้นใหม่ครับเอางัวปูไปขุนข้าวเดียวครับ ขายเนื้อได้ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่อ่ะ
เก้าพันเจ็ดครับพี่
เท่าไหร่ก็
เก้าพันเจ็ด
เก้าพันเจ็ดร้อยบาทครับพี่น้องอันนี้งัวปูครับพี่น้องราคาหลักพันครับ
ค่าเนื้อเลยพี่
ราคาเนื้อเลยอ่ะ ผู้ใดมีหญ้าหลายครับเอาไปขุนครับพี่น้องไปขุนให้มันอ้วนครับ
กำไรแน่นอนครับผม
เออได้กำไรครับบ่ขาดแน่นอนครับเพราะว่า
ผมงัวหนา
นี่คือหลักพันครับ
หนา หนามันแก่แล้ว
อ่าเก้าพันบาทครับ
ขุนขึ้นง่าย
สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกบวก เก้าพันเจ็ดต่อรองได้เนาะ
แม่นครับ
ต่อรองได้ส่งฟรีอ่าบ่ไก่ส่งฟรีเอาไปกับครูสาวหน่อยนี่ก็ได้ครับพี่น้อง
แม่นครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
ไปคู่กันเลย
ราคาเบาๆสองตัว สองตัวกับสี่สองหมื่นตัวเนาะ
แม่น
เนาะสองตัวสองหมื่นครับพี่น้อง อ่าตัวต่อไป
ตัวนี้ติดจ้องแล้วพี่
เอาตัวนี้ที่จองแล้ว
ตัวนั้นเลย
อ่าตัวนี้ อนาคตพ่อพันธุ์ตัวนี้ลูกไผครับ
อันนี้ก็บ่รู้ครับพี่
บ่รู้เนาะบ่บ่
นะครับน่าจะเป็นลูกหลอดกันแหละเบื้องหน้าตาแล้ว
ลูกหลอดที่กัน อ่า เบิ่งแข้งขาใหญ่ดีแดงบด อ่านุ่มน้อยครับนุ่มน้อย อ่า อายุก็สิประมาณห้าหกเดือนเจ็ดเดือนเนาะ
แม่นครับพี่
ประมาณนี้ครับพี่น้องนี่แข้งขาดีไม่มีตำหนิ โคนหางใหญ่ๆนี่ <laughs> ขนฟุ้ยยังไงครับพี่น้องวันนี้หนาวแห้ง <laughs> สูงประมาณร้อย ร้อยสิบร้อยสิบห้าเลยครับพี่น้อง
ประมาณครับ
อายุก็สิประมาณหกเดือนนี่แหละ อ่าเดือนหกเดือน นี่เอาตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
หมื่นสองครับพี่
หนึ่งหมื่นสองพันบาทอ๋อพี่น้องสำหรับสายขุนครับพี่น้องนี่
ครับ
อ่ะเป็นพอพันธุ์ก็ได้ไปขุนเนื้อก็ได้ครับพี่น้องนี่ นี่รอๆเลยครับหนึ่งหมื่นสองพันบาทต่อได้ส่งฟรี อ่านี่อุ้มนี้ราคาเบาๆครับจับต้องได้ทุกตัวแน่นอนครับ ถือว่าเป็นโปรจัดส่งท้ายปีเนาะ
ครับ
อ่าเป็นอ่าของขวัญปีใหม่ให้พี่น้องแล้วกันครับพี่น้องสำหรับผู้ใด ได้เงินมาจากปีใหม่ได้โบนัสมาพี่น้อง
แม่นครับ
อ่ะช่วงนี้ราคางัวมันพอซื้อครับนะมีความตั้งใจว่าจะเลี้ยงงัวครับ เอาเป็นเงินเก็บเงินฝากได้ครับ ซื้อตอนราคามันถูกจังไดก็ดีตอนดีกว่าตอนซื้อตอนแพงครับพี่น้องโอกาสขาดทุนมันก็น้อยโอกาสได้กำไรสูง
แม่นครับ ซื้อเสียงงัวออกลูกมามันก็มีแต่กำไรเลยพี่มันคือทองเลย
นี่ แม่นกันเลี้ยงมาจนได้ลูกเนาะแต่ว่ามันก็ต้องใช้ระยะเวลานะครับพี่น้องการเลี้ยงงัวบ่แม่นว่าซื้อมามือสองมือสิขายได้กำไร
ทอง แม่นครับ
<laughs> มันต้องใช้เวลาครับแต่ว่าซื้อตอนถูกดีกว่าซื้อตอนแพงอยู่แล้วครับพี่น้องทางรับประกัน อ่ะสุดท้ายฝากเบอร์พี่น้องอีกรอบนะครับผม
ไอ้เบอร์ศูนย์หกหนึ่งสองสองแปดหนึ่งหกเก้าห้าครับผม ไอดีไลน์ก็เบอร์นี้เลยครับผมแล้วก็
ครับผม
เฟซก็ ไอแอดธวัชชัย
แอดธวัชชัยเนาะ
ครับ
อ่าผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเลยครับตลอดยินดีต้อนรับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
ผู้สาวโทรมายังได้ลดหลาย
หลาย <laughs> หลายเลยครับ
<laughs> ย้ำเลยครับพี่น้องนุ่มโสดนะครับพี่น้อง
แม่น ส่งพี่หอดหมองเลยครับแต่สาว
ส่งพี่ฮอนมอง <laughs> เออเอาสารกินีโชว์โชว์ประมาณครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ